สวัสดีครับวันนี้ร้านลูกชิ้นอะไรครับอยู่แถวไหนเนี่ย
สวัสดีครับผม ลูกชิ้นแชมป์ครับผมอยู่แถวทุ่งศรีเมืองครับผม
เออ อ๋อเหรอเอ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 อโอ้
จังหวัดกาฬสินธุ์ <laughs>
เออครับโอ้แน่นอนแน่นอน
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวทอดไอทิมนะครับ
ครับผม นี่มาพอนี่มาพอ FC ครับนี่ เป็น FC ผมแม่นบ่ครับ
แมนครับผมติดตามตลอดครับผม
โอ้เป็น เออขอบคุณหลายๆครับเป็น FC ผมครับ โอ้แน่นอนเลย นี่ครับอยู่แถวแถวนี่แหละครับนี่ เนี่ยทุ่งศรีเมืองไง นี่ครับตรงข้ามร้านเซเว่นแถวถนนอภัยครับนี่ นี่เมืองกาฬสินธุ์นี่
ข้างในผู้ใดอยากเฮ็ดเล็บก็ได้นะครับข้างใน
โอ้เฮ็ดเล็บบ่
แม่นครับเฮ็ดเล็บคนข้างในคนแม่วันเฮ็ด
โอ้ยอด ที่โอ้ร้านตัดเล็บก็มี
แม่นครับ
โอ้คือแน่นอนเลยวิธีการทอดลูกชิ้นลูกชิ้นเน้นลูกชิ้นแบบไหนครับนี่
<laughs> แม่นครับ ชิ้นแซมอย่างเดียวนะครับผม
โอ้ลูกชิ้นแช่มเลยโอ้
มีเอ็นมีเนื้อมีหมูครับ
ครับคือแน่นอนแต่ว่า ตาตัว วันธรรมดาลงทุนคักตัวนี้ <laughs> ครับลงทุนคักอยู่เมื่อนี้มาพอบานี้ที่ไปที่มาเพิ่นเลยสิให้เพิ่นเลยสิซิมมาซั่นนั่นว่า <laughs> มาพอเพิ่นเอื้อนกันมาเมื่อกี้เห็นผมขี่รถผ่านแล้วเอื้อนมาเอื้อนผมมาเลยมาขอถ่ายรูปผม <laughs> เออว่านายอันนั้นว่าซั่นผมก็เลยว่าแม่นเหรอ
แม่นครับ
<laughs> โอ้แน่นอนเลย ร้านร้านตัดเล็บเป็นของแม่ป่ะครับ
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ <laughs> อันนี้มีทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหนังก็มีเนาะ ที่นี่ หลายอย่างนี่ลูกชิ้นมันครับนี่คุณนะ
ผมก็เสียบขึ้นเด้อ
เต้บ่ครับ
<laughs>
อ๋อครับผมโอ้โห โอ้แน่นอนเลย เออ ขายดีขายดีค่อยขายดี
ครับผม
ครับผม อืม โอ้ ผู้ใดอยากมาซื้อมาซื้อ มาซื้อกินรอบเมืองนะครับ ร้านอยู่แถวนี้แหละตรงข้ามร้านเซเว่นนี่อยู่ ทุ่งศรีเมือง <coughs> ถนนอภัยนะครับ ตรงรอสามแยก <coughs> เขตทุ่งศรีเมืองนี่ อือหือชิ้นเป็น เออเธอ โอ้โห อ่าตอนนี้แน่แต่ว่า
ครับผม
โอ้ อ่าตัว
กินรสเด็ดก็ได้
โอ้ เนี่ยนอนขนาดเลยโอ้
เอาลูกพี่
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับโอ้โห สุดยอดแต่ว่าตัวนี้ไม่มีผักกันบ่
จะเรียนอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ตอนนี้หั่นผักอยู่
นี่กินยังสิกระเซียวด้วยกันได้
ครับผมครับครับโอ้
อันไหนอันไหน
แหมวันนี้ อืม
แซ่บไว้
เจ้าครับเจ้า
ถ้าว่าลูกชิ้นแซ่บนี่ถ้าทอดนี่มันสิออกสิออกเค็มจักหน่อย
ครับครับ
ต้องเอาไปนึ่งกับกับกับปิ้งครับมันสิแซ่บได้ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ครับ
แต่ว่าอันนี้เอามาออกทอดให้คนแก้มเหล้านะครับ
ครับอืม แซ่บอยู่ ขอท่าเอ้ย ฮะ โอ้รถหน่วยกู้ภัยนะ หลายแต่ว่า อืม อืมขอท่าเอ้ย
โอ้ไม่เอาแข็งไง
ไหนครับ
น้ำเย็นๆแล้วความแข็ง
ครับผม ไม่ร้านมีหอดร้านตัดเล็บพร้อมนะ เพราะร้านนั้น อันนั้นโอ้ <laughs> ร้านเป็นแน่นอนเว้ยเบิ่งหน้าตึกคักเลยหน้าตึก
ครับผม
บรรยากาศหน้าร้านนี่ครับ
พ่อค้าก็รอครับมาเลย
เออ <laughs> เป็นตึกเด้อครับนี่ ธรรมดา
โอ้ยตาย
ครับผม
ครับผม
ผักผักว่าท่านหันมาแล้วมีผักก็ครับ
เอาพักน้ำไว้
เอาอยู่
อันหันเพิ่นเนี่ยหันเพิ่นเนี่ย
ครับผม เสียเลยครับลูกชิ้นแชมป์นะครับนี่โว้ยพอแล้ววะ กินแชมป์ก็มีหอดลูกชิ้นเอ็นพร้อม อืม อืม สมอยู่ครับเอาไว้แต่แก้มเราสมอยู่ เปิดร้านนี้ยังไงครับข้างใน
อ๋อ เป็นร้านเฮ็ดเล็บค่ะ
ถ้าเล็บ
แมนค่ะแบบร้านเล็บเจล
โอ้เนาะเมื่อกี้อันนั้นข้างในก็เป็น เอฟ ซี บ่
ค่ะ เป็น เอฟ ซี มือได้ค่ะ
อ๋อว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังไงก่อนนะ
หาเฮ็ดสปาเท้าค่ะตัดเล็บ
เพิ่น สปาเท้า
ตัดเล็บตัดหนังให้ค่ะ
นั่งเลยพี่นั่งในด้วยครับนั่งผมกันเลยนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ผมนี่บ่
ค่ะ
เฮ็ดให้ผมเนี่ยนะ
แมน
โอ้โหเดี๋ยวได้ครับเอ่อพักมาแล้วพักมาแล้ววันนี้พักกะหล่ำมาแล้ว
นี่ครับนั่งนี่ก็ได้
ครับผมได้ได้ครับ แล้วผมมัน
ถ้าเวลากินตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บด้วยนะ
ครับผมครับครับผม ครับ เดี๋ยวผมกลับไปถ่ายข้างในให้ครับ
เป็นเอฟ ซี เป็น เอฟ ซี
ครับเป็น เอฟ ซี ว่าลูกสาวบอกครับข้างในนั่น
ค่ะอ่าเป็นลูกน้องค่ะ
มาแต่งเอาเลย
โอ้ นี่แหละครับนี่ ลาซื้อร้านเล่าครับเล็บจอย
บิวตี้รีเควส
ต่อขนตานี่ แว็กขนนี่
เล็บเจลเล็บเจลค่ะ
ครับอ๋อบ่โอ้
แมน
ขออนุญาตด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยไอ้
ครับผม นี่ครับโอ้คนว่าเป็น เอฟ ซี ผมมัน
แมนค่ะเป็นเอฟ
นี่
ซี เลย
โอ้ข้างในร้านนี่บ่โอ้สวัสดีครับผม โอ้ขึ้นแน่นอนแต่ว่า โอ้ตัดเล็บเพชรเล็บเตี้ยนึกว่ามันใส่เสียคือยังแพทย์หญิงแท้ นี่ เป็น FC บ่ครับ
อันนี้ แมนค่ะ
นี่โอ้ อ๋อ FC โอ
อันนี้ก็จะทำเล็บเป็นเล็บเจลค่ะ
้ อ๋อที่บอกท่านผู้ชมฟังดูครับนอกนอกจากนี้เป็นอิหยังอีกครับเฮ็ดหยังอีก
ก็จะเห็ดสปานะคะ มีแว็กขน มีต่อขนตาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับโอ้ประมาณนั้นวะที่
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวอัน
ก็นวดหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบ่ครับโอ้ที่
แมนแมนค่ะ
บอกให้ท่านผู้ชมฟังโลดครับเพิ่นคนกรุงเทพเพิ่นเบิ่งหลายดอก
บอก
ถ้าเพิ่นมาใส่บริการถ้าเพิ่นมา
ค่ะเชิญเชิญเชิญเลยค่ะ
มีเบอร์โทรเพิ่นโทรมาบ่ล่ะครับนี่เว้าท่าน
อ๋อศูนย์แปดห้าห้าสามหกสองหกสี่สี่ค่ะ
อ๋อ ครับผมโอ
เอ่อ้เปิดเปิดอันหยุดอันนี้จะเปิดทุกบ้านค่ะ
บ่ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายของลูกชิ้นแชมป์ด้วย ลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้นหมูในห้างเพ็ง
บ่ โอ้
เป็นของเอ่อทั่วภาคอีสานค่ะ
ที่ ครับผม
ก็จะเข้ามาเอาลูกชิ้นอยู่นี่ค่ะ
อ๋อบ่ครับโอ้เป็นจังซั่นเนาะโอ
ค่ะ ค่ะ
้ โอ้คือดีแต่ว่านี่เราอุปกรณ์เพิ่นเนี่ยโทษได้ได้ครับ
ค่ะได้ได้ค่ะ
นี่อุปกรณ์เพิ่นครับ เพิ่นตัดเล็บให้กับแม่ยิ่งบ่ <laughs> แม่ยิ่งโอ้ยผมก็มักจะได้แม่ยิ่งนี่ <laughs> เอ
อันนี้ก็จะเป็นเล็บมือเล็บเท้าค่ะ
อ อ๋อเฮ็ดเล็บมือเล็บเท้า ครับโอ้ เออเขาทาด้วยเนาะ เออ
อันนี้ก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงเอ่อ
ครับ
ถึงเอ่อหนึ่งทุ่มค่ะ
ครับผมเปิดแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ค่ะใช่
เปิดแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มก็ปิดเลยใช่ไหมเปิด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 ซุมื้อป่ะครับนี่
ค่ะใช่ เปิดซุมื้อค่ะบ่มีวันหยุดค่ะ
อ๋อเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ดูนะ อันนี้เป็นลูกจ้างมากป่ะครับนี่หรือเป็น
อ๋อ เป็นน้องเพิ่นอ่าเป็นน้องพนักงานอยู่นี่เพิ่นอยู่เอ่อ
อ๋อครับ
ได้มาประมาณเหยียบสองปีแล้วค่ะ
ครับผมอ๋อ
เพิ่นก็เฮ็ดได้ทุกอย่างมีต่อขนตาค่ะ
ครับอ๋อ
ต่อขนตาก็ทำได้ทำเล็บทำแว็กทำได้หมดค่ะ
ครับผมอ๋อ อืมเขาท่าได้แล้วเนาะอันนี้ร้านนี่กับนั่น
ค่ะ
โอ้ให้ร้านคนมันนั่นเขามาใส่บริการดีบ่ล่ะยาย
ใส่ดีค่ะ
แม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
โอ้
คนก็จะมีตลอดแต่ว่าก็จะเอ่อเนี่ยค่ะ ก็จะจองคิวตามตามนี้เลย
อ๋อจองคิวตามนี่
ที่นี่ก็ค่ะใช่ แมนแมนค่ะ
อืม จั่งซี้เนาะโอ้
ค่ะ
อันนี้คือเป็นไส้ราคาเนาะ
ค่ะไซส์ราคาอันนี้จะเป็นแบ็คค่ะ
ครับโอ้
อันนี้ก็จะเป็นต่อขนตา
นี่ก็ต่อขนตา
ค่ะ
อืม โอ้
ทาสีอะไรก็สวย
อยู่นี่มัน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 บ่มีอั่นบ่มีอั่น วิธีกำจัดอั่นขนหนวดจั่งซี้บ่ครับให้
มีค่ะ เดี๋ยววันหลังมานะจะทำให้
บ่ บ่ให้มันเกิดไหม
มันก็จะเกิดอยู่ค่ะ
ติ
แต่ว่าก็มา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 รีวิวลองเบิงมาเห็ดออกลองเบิงค่ะวันไหนว่างก็เข้ามาค่ะ
แม่นบ่ อ๋อเอาออกกันบ่
มือใดแมนแมนค่ะ
มันจะมันจะบ่มันจะบ่อันนั้นง่ายแม่นบ่ครับบ่เกิดง่ายแม่นบ่
แมนค่ะ มันก็จะมาเกิดง่ายเพราะว่ามันจะออกครึ่งเอ่อครึ่งโคนมาจังสินะคะพวกโคนพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับเพราะว่าอั่นผมมีหนวดหลายนะอยากเอาออก
ได้ได้ได้ค่ะ
สิได้เสียเงินบ่ล่ะนี่มาก็เดะ
โอ้ย
<laughs> ผมก็โอ๊ยจักสิว่าเกรงใจเนาะผมก็
เออ
ยามมีเงินก่อนนั่นแหล้วผมจั่งสิเข้ามาเฮ็ดก็เดะ
เชิญเชิญเชิญเลยค่ะ
ครับแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ครับยามมีเงินจั่งสิมาเฮ็ด เพราะว่าอันนี้มันอาจสิหมดหลายนะผมบ่ทันมีเงิน <laughs> ก็เดะ <laughs> เห็นบ่ล่ะเออครับผม
โอเคค่ะ
รีวิวก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวจะไปกินลูกชิ้นนั่นนั่นที่ลูกชายจัดไว้ให้อยู่
โอเคจ้าจ้าจ้าเชิญเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับเดี๋ยวคัน ว่างๆกับผมคันถ้าผมสิว่าเสียค่าบริการน้ำดอกแบบอาศัยว่าจักบาทเนี่ย
อ่าตัวไหนคะ
แต่ที่ว่าเฮ็ดให้หนวดบ่เกิดไหม
อ๋อหนวดว่าเกิดในเท่าไหร่เตยก็ร้อยยี่สิบบาทเองเนาะเฉพาะหนวดคางก็ตรงนี้ก็สี่ร้อยยี่สิบตรงนี้ก็ร้อยยี่สิบค่ะ
บ่
ค่ะไม่ได้แพงขนาดนั้นค่ะ
อ๋อครับผมอ๋อ เดี๋ยวจะมัน
โอเคค่ะ
ลองใช้บริการมึงอยู่ดอก
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับครับครับ ครับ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  เนี่ย
เรื่องนี้เลย
ชิ้นเนี่ยลูกชิ้นแช่มทอดเนี่ย <laughs> ครับสุดยอดเลยเนี่ย ครับ น่ามา ถ้ากินเนี่ยจะพัก แล้วเสียบจะวะ นี่ครับ ผมก็ได้กินนะ ครับผม แซ่บเสียบไว้ลูกชิ้นเพิ่น ครับ อืมขอบคุณครับ
กินเป็นยังไงยืดปะ
มันกลับเป็นแซ่บเลย ครับ อืม
เจ้าบอกว่าบ่ต้องเสียใจ เจ้าบ่ได้ แค่ย้ายเข้าไปในความทรงจำ เจ้าบอกว่าบ่ต้องไว้ ลา แค่มื้อนี้บ่ได้กอด
กินให้เจ้าเบิ่งแน่
ครับ
คือสุดเหลือที่เฮาเคยท
ที่กินเอาป้ายใส่พวกเนาะ
ครับ
มันเป็นหยัง
เขา ไปอยู่ ผมกับทายอยู่
บอกแซ่บบ่ค่ะ
นั่นเนาะ แซ่บครับ
ลูกชิ้นแช่มอะไร
แม่ง
น้ำจิ้มเป็นยังไงคะบอกพี่ค่ะ
เราบอกแล้วเราบอกแล้ว
บอก
เออขึ้นขึ้นกับแซ่บอยู่
บอกบอก
ใจเอาดิ
ยอดเลยนะครับ
บอกไม่เห็นได้
ความเกินโลกหันนี่
บอก
ครับผม
อุ้ยคนดังในโพดแล้วเนาะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแช่มนะครับนี่เออลูกชิ้นแช่ม เนี่ยลูกชิ้นแช่มเพิ่นเนี่ย
เป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดของกาฬสินธุ์
ครับอ่าลูกชิ้นแช่มนายเฮงอ่ะ บรรยากาศเป็น ครับเออ เอฟ ซี เอฟ ซี เออ
บ่ ส่ำนี้บ่
โอ้ย
เจ้าเดี๋ยวออกกล้องเล่าเจ้าดังเลยเจ้า
บอก
ครับผมอ่า เดี๋ยวมาใส่บริการนี่ เดี๋ยวเรื่องไหนครับเดี๋ยวใส่บริการนี่สิเฮ็ดให้สิเสียเงินบ่
มาไว้เสียแล้วว่าจะโปรโมทให้ได้เนาะ
ครับได้ได้โปรโมทแนะนำ
เออเดี๋ยวสิแวะค้นหาให้พ่อ
โอ้ยอย่าว่าไปครับเอาแต่ขนหนวดออกก็พอแล้ว ขนหนวดครับขนข้างไอ้ท่านน่ะ
มาเมื่อใดโทรมาหาแม่
แม่นบ่
แม่ค่ะเออโทร
ครับเพราะว่าสิมาถ่ายก็สิมารีวิวนำนะ
เออได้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 
ครับนั่งเฮ็ดก็ครับเดี๋ยวเพิ่นพูดละอีกแค่สองสามมื้อละยาย
จ้า
ครับผมครับครับ
จากกันไปคักแน่โอ้ ยก็สร้างมาคิด
ขอบคุณมาก
เอาตำหุ้งไว้เข้ากันก็ซื้อให้
ฮะ บ่เป็นหยัง
เฮ้ยมันเหลียวไปเลยมือนี่เหลียวคำเลยไอ้ เงินตัวเนาะ
ตำ
ก็พยายามซุมื้อมันทรมาน
ไอไออยู่ในไอ ทางเขื่อนลำเปล่าหรือ
บ้านบ่
แม่นครับ
อยู่อำเภอยังตลาดครับ
อำเภอตลาด
อำเภอยังตลาดปากทางมีไหม
โอ้คุณนะ
แม่นครับ
โอ้ไก่อยู่ด้วยนี่
ครับผม
เห็นหมองเก่าหอมเก่าเก่าที่นอนเก่าเก่าหมอนเก่าเก่า
แซ่บอยู่
แซ่บตัวเนาะ
อืม กินจำมัน เอาพอ เอฟ ซี แล้ววันนี้ เฮ้ยถอดแล้ววันนี้ หน้าร้านกำลังนั่งกินลูกชิ้นครับผม อ่ะถ่ายเลยถ่ายเลยเนาะ ครับผมครับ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 ผมครับ โอ้ แซ่บอยู่เด้อล่ะลูกชิ้นก็ได้
ป่าครับ กินจับมาในสุดหลัง
สุดยอดครับสุดยอดมื้อนี้ เดี๋ยวมาพอ เอฟ ซี ได้กินลูกชิ้นแซ่บๆมื้อนี้
ไม่สามครับ
มาพอ เอฟ ซี ขอบคุณขอบใจเพิ่นครับที่เพิ่น ที่เพิ่นเอื้อนเข้ามา เพิ่นก็ให้ผมซิมลูกชิ้น <laughs> เพิ่นเป็น เอฟ ซี ผมก็ขอบคุณเพิ่นมากๆครับ มันนึกว่าฝันว่าจะมาพ้อ เอฟ ซี ในเมืองกาฬสินธุ์ตั้งใจว่า <coughs> สิมาซื้อกับข้าวแล้วมันในเมืองกาฬสินธุ์ไปกินบ้านนะครับก็เลยผ่านมาแถวนี้ก็เลยพ้อ
ใช่ครับผม
เอฟ ซี มันเอื้อน <coughs> มันก็เลยเอื้อนมาขอถ่ายรูปมันก็เลยเลี้ยงลูกชิ้นผมครับ ก็รู้ว่า ผมก็สิมาเฮ็ด ไอ้อันนี้นำเพิ่นนั่นล่ะ
สปาสปา
เฮ็ด เฮ็ดสปานำเพิ่นผมสิ เฮ็ดให้ขนหนวดผมมันไอ้ ตายหมดนะสั่งหนวดมันปองไว้นะครับ <laughs> หนวดเข้าผม ลูกชิ้นก็แซ่บแซ่บว่าลูกชิ้นแชมป์เพิ่น แน่นอนเนี่ยแน่นดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ลูกชิ้นแชมป์มันเนี่ยแน่น โอ้บ่นึกว่าฝันว่าสิมีลูกชิ้นแชมป์มาทอดขาย หากินยากแถวแถวแถวบ้านผมเนี่ย หากินยากเด้ครับ
แม่นครับบ่ค่อย
มันมันบ่มีผู้ใดทอดขายนะ
แม่นครับบ่ค่อยมีคนทอดขาย
ครับ เอิ้นส่วนมากเห็นแต่เขาเจ้าเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะน้องเนาะ
แม่นครับ
ร้านเพิ่นเปิดงามอยู่ร้านเพิ่น ตึกนี่เป็นของเจ้าของเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นของของของแม่เราครับ
อ๋อ
เรามาซื้อไว้แม่นสามสิบปีว่าไป
ตัวไหนครับตัวอันตัวนี้บ่
ตึกนี่แหล้วแม่นครับแม่เรา
อ๋อ
ถ้าเราเป็นสาวก่อนนะครับ
ครับผม เออ มัดเกลี้ยงเลยครับแซ่บบักหลาย <laughs> อืมแน่นอน ดีใจเลยครับดีใจมากๆเลย ที่มาพ้อ เอฟ ซี มื้อนี้ ดีใจมากๆที่มาเจอ เอฟ ซี วันนี้ก็บังเอิญขี่รถผ่านมาแถวนี้ก็เรียก มาให้ชิมลูกชิ้นเลยครับว่าเป็น เอฟ ซี ผม <laughs> ทำลูกชิ้นให้ผมกินเลย ขอบคุณเจ้าของร้านลูกชิ้นมากๆครับ อันเนี้ย บรรยากาศคนก็มาซื้อลูกชิ้นด้วยนะครับ บรรยากาศจนค่ำคืน คนมาซื้อลูกชิ้นมาอุดหนุนนะครับ <laughs> เออเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับผม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ
ขอให้ขายดีๆครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ขายดีๆแล้วร่ำรวย
ครับผม
โอ้แน่นอน บรรยากาศนะครับใกล้ๆร้านเซเว่นนะตรงข้ามร้านเซเว่น สุดยอดมากครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาทำสปาครับ ในร้านแกก็ ก็นี่ครับจะมา ทำลายหนวด ผมหนวดมันเยอะ ต่อไปหนวดก็มันก็จะไม่ค่อยเกิดแล้ว <laughs> ครับ ร้านสปา บิวตี้รีเควสนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับร้านนี้ที่ให้ได้มารีวิวนะครับ ให้ผมได้กินลูกชิ้นแบบว่า
ได้ครับของฝาก
อ๋อของฝากครับ
เนี่ยครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ยได้ของฝากด้วยนะครับ
เอาเรื่อง
ได้ของฝากด้วยได้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยครับของฝากนะ <laughs> อ๋อลูกชิ้นแชมป์โอ้โห
สิ้นแซมครับผม เนี่ยครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โห โอ้โห ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
<laughs> โอ้ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวสิว่านั่นดอกสิมาอุดหนุนดอกสิพาหมูมาอุดหนุนดอก
ครับผม ครับผม ได้ครับไป
ครับผม ครับผมโอ้ย ดีมากดีมากครับขอบคุณหลายๆครับก็จะไปไว้เฮ็ดกินอยู่บ้านนะ
ครับไป
<laughs> ยัง
แม่ครับเอาเอาไปปิ้งได้มันแซ่บ
ครับ แม่นครับ
ปิ้งแซ่บ
ครับเอาปิ้งมันแสบอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
อืมครับผม
กับกับหนึ่ง
ครับผมแม่นครับ <laughs> ครับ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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแล้วครับมื้อนี้
ครับผม บ๊ายบายครั
<laughs> ครับผมครับผม
บ
โอ้ ดีดีครับดีใจมากๆเลย